มาชมผลงานเซียนเบอร์ครับ โอ้ปลาซิวใส่ต้มครับผม
ปลาซิวผลมากครับ
ฮึบ
ฮึบตริงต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 ิง มันสิเขย่าร้ายมันอีกลง
เอ้ย ไหวขึ้นไป
หาไหวมันลง
ใส่ไปนำมันหอมใส่กันไปเลย
เพราะว่าเอาอยู่โบ
แน่นอนแน่นอน
ต้องเสียดิ
แต่ละมียังการศึกษาเอานำอากฏโต อ่ะได้เวลากินข้าวกันแล้วครับ เออทีมงานคุณป้ามหาภัย แน่นอน
ไปลุยกัน
โอ้ยยูทูบเบอร์สุดหล่อ อ้าวผู้จัดการมาตอนใดนี่ โอ้โหทีมงานครบทีมเลยนะครับ วันปิดครับผมวันปิด แน่นอนอีเลีย หัวเสีย อ่า ได้เวลากินข้าวกันนะครับ กับทีมงานคุณป้ามหาภัย
เป็นยังอ่ะ
แน่นอนแน่นอน
เฮ้ยทานเดียวกัน
ให้ขาด
กัน
ให้กระบะใหญ่ไปไหน
ลืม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 ดีได้ได้หมอสำรองมาเมื่อนี้
หอนเยอะคนใต้เลย
เออ
ต้นน้ำหมด
นั่นดิมึงเรียนเลยมึงเรียน
ต้มปลาครับ
มึงจะจื้อตายแท้
ดิ้นเลย
อ้วนเบิ่งเต็มมีแต่เสียนเลยนี่
ใครเป็น
เป็นได้
ครับทีเด็ดทีเด็ดต้มปลา
สูงบ่
หัวเสือ
เดี๋ยวมาเบิ่งมิตรภาพทีมงานคุณป้ามหาภัยครับผมจากไซครับนี่
จากดอนแลนด์ครับดอนแลนด์ครับ
แรกเอ้ยบึงบุญอีกศรีสะเกษ
บูนครับศรีสะเกษ
โอ้หลายตัวนี้ตัวนี้ทางไหนนี่
จากบ้านครับ
มาแต่วางไก่เลย
ภาคใต้ใต้ไหนนอกดิ
แต่อำนาจ
โอ้ไต่อำนาจ เขาท่าเว้ย เออคักคักคัก
ได้จากบาทเลยนั่งพับเพียบเลย ยางดีเลยยางดี
สุดยอดบรรยากาศครับผม
ลอยเราไม่เนี่ย
บรรยากาศรอบบ่อครับ
ผมบ่บุ๋มมันต้องคนหรอบ่
ตัวมันกินตัวมันเดี๋ยวมันแตกๆแล้วมันก็
นี่
หาปลาซิวนะ
ถ้าถึงน้ำนี่พ่อมือว่ามันได้ป้าไม่
เออ
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้กับแมน
กินตัวนี้พ่อเลย
เห็นตัวนี้ก็ เอ้ยวันแล้วตามมันเสาตกป่าเหรอวะ
กระทบหลายคนเลยนี่เพื่อนเลยป่า
ไอ้พี่ตึม
คือเมาเนี่ยฮะ
ตามมันเสาตกป่าเหรอติ
เศร้าเลยพวกนี้บ่มาตะกะเศร้าเลยมั้ง
บ่โอ้ประมาณนั้นนะ